สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับผม พ้อกันคือเก่าครับ กับช่องบ่าวโสลูกอีสานครับผม มื้อนี้ตะเว็นค่อยแล้วครับผม 5 โมงแลง 6 โมงแลงแล้วครับผม เลิกจากการจากงานมาเนาะครับ สิพาพี่น้องมากินแนวแซ่บครับ ของมักครับผม นี่คือบักม่วงครับ ได้บักม่วงหน่วยหนึ่งมา ลักของแม่เฒ่ามาครับ หน่วยนี้ สิพาพี่น้องมายำบักม่วงครับ สิเฮ็ดเคิ่งเดียวพอครับ เพราะว่าหน่วยมันใหญ่โพด อันนี้ก็มีแนวปอก เบิ่งพี่น้องผู้ใดอยากกินยำบักม่วงนะครับเนาะ เฮ็ดเบิดนี่คือสิกินบ่เบิดครับ หน่วยใหญ่โพด เคิ่งเดียวพอครับ
เนียนขนาดนี้
ป่าอ้อยอยู่ข้างหลังนี่ครับผม อยู่หน้าบ้าน อ้อยก็อยู่หน้าบ้านครับ อ้อมๆ แอมๆ แถวนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างก่อนครับ นี่ก็ล้างเรียบร้อย เฮาก็การฝานครับ ปอกกับฝานอยู่หม่องเดียวกันครับผม แนวมักครับ บักม่วง เดี๋ยวนี้ได้บักม่วงใหญ่ครับ เอาเคิ่งเดียวพอ ผู้ใดอยากกินส้มแข้วก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง เบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดไปพร้อมครับ รับรองแซ่บ จนอยู่หัวไว้ครับ เอาละ วางไว้นี่ก่อน เรียบร้อยครับผม ม่วงเคิ่งหน่วยครับ หว่านบักมะละกอครับ ใส่หม้อเลยครับ โอ้ หอมห่วยๆ มะม่วงก็ได้ ม่วงก็เริ่มสิเหิมแล้วครับ ขั้นตอนนะครับ พริกป่นก่อนเลยครับ อย่าใส่หลาย มันสิเผ็ดโพด อ๋อ นั่นนี่ ตามด้วย หอมครับ ครับ เครื่องปรุงเฮาก็ทำมาแล้วครับผม ตาล ผงนัว แล้วก็ปลาร้าครับผม ผมก็ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ก็นัวเหมือนกันครับ สองพอ <coughs> เฮาซิมเบิ่งก่อนครับ คันมันบ่เค็ม เฮาก็จั่งค่อยใส่น้ำปลา ของแท้ ขั่วครับ ขั่ว ขั่วใหม่ๆ ครับผม ซิมเบิ่งกันนะ บ่ใส่แล้ว บ่ใส่น้ำปลาครับ พอดีแล้ว น้ำตาลจักหน่อยบัด มาพี่น้อง ไว้นี้ โอ้ สิเรียบร้อยครับผม ยำมะม่วงครับ สูตรบ้านๆ ครับ สูตรเจ้าของมักครับผม ใส่หอมหน่อยนึงครับ ถือแซ่บครับพี่น้อง มา ครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนๆ ครับ แซ่บเป็นตาหน่ายครับเนี่ย หน้านี้ละ มันก็แซ่บ กรึบๆ ดีดี ครับ ครับ เป็นไงครับ ยังรู้สึกจัง มักกินส้มครับพี่น้อง อากาศร้อนๆ จังซี่เจ็บท้องบ่ก็อดเอาแล้วครับ แนวมักเนาะ แต่ว่าก็บ่เจ็บหรอกวะ ว้า เผ็ดอยู่ ว้า ไปใส่เนาะ กินบ่หลายครับ กินเครื่องไว้ เบิดแล้วครับ หมกม่วงเครื่องนัวครับผม ยำแซบๆ ครับ ตรงเฮ็ดกิน ว่าเฮ็ดน้ำมาครับ จิ้มน้ำพริกก็ว่าไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ ผู้ใดอยากกับเฮ็ดกินนะครับเด้อ